สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้หิมะเริ่มละลายแล้วเด้อค่ะ กำลังละลายค่ะหิมะ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วค่ะ อากาศเริ่มอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจูลี่สิขึ้นมาเอาเกลือหว่าน หว่านนำทางย่างค่ะ มันสิได้บ่มื่นค่ะ นี่ หิมะละลายแล้วก็ฮอดยามมื้อคืนมามันก็สิเป็นน้ำแข็งค่ะ เพราะว่ายามมื้อคืนอากาศมันเย็นค่ะ เป็นน้ำแข็งแล้วก็มันสิมื่นเนาะค่ะ ยามย่างมันสิมื่น เดี๋ยวจูลี่สิไปเอาเกลือก้อนมาโรยค่ะ แต่ว่าพุ้นข้างบนพุ้นหิมะตกเด้อค่ะ นั่น เขาพุ้นหิมะเด้อค่ะ นะ หิมะเทิงหลังคากะละลายลงมาแล้วค่ะ นั่น โอ้ย โอ้ย มื่น โอ้ย มื่น โอ้ย มื่น ฟืนจูลี่ <laughs> อยู่ในอันหม่องเก็บฟืนนี่หมดแล้วค่ะ เหลือแต่พุ้นน่ะ หิมะ โอ้ย บ่แม่น น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งมันหล่นลงมาจากเทิงหลังคาเด้อค่ะ อยู่เทิงหลังคาแล้วบัดนี้อากาศเริ่มอุ่น มันละลาย มันเลยตกลงมาจากหลังคาค่ะพี่น้อง น้ำแข็งค่ะ นี่ เห็นใสๆ เห็นใสๆ แบบนี้น้ำแข็งเด้อค่ะ ย่างนี่มื่นเด้ มื่นขนาดเด้ค่ะ นี่ Did you open the bag yet, honey? Did you open the bag yet? Ice bag? How about right here? อ๋อ อันถามพระเอกลาวเปิดถุงเกลือแล้วไปว่าซั่น เปิดแล้วซั่น ลาวเอาเกลือโรยแล้วว่าซั่น มิน่าล่ะมันบ่มื่นค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวถ้ามื่นปากคาบขี้ดินก็จั่งค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็ง พระเอกลาวบอกว่าลาวเอาเกลือโรยแล้วค่ะ จูลี่มาบ่ทัน ลาวเอาเกลือโรยก่อนแล้ว ออกมานำก้นลาวค่ะ ช่วงนี้หิมะกำลังละลายเนาะค่ะ นี่ สภาพก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เมื่อวานนี้จูลี่ก็เอารถขึ้นบ้านนะคะ เมื่อวานนี้ เอารถขึ้นมาไว้ข้างบนคันหนึ่ง คันหนึ่ง แต่ว่าอีกคันหนึ่งยังจอดอยู่ข้างล่างอยู่ค่ะ นี่ เมื่อวานนี้พระเอกลาวกวาดหิมะ กวาดหิมะให้ลูกค้า ให้ลูกค้าขึ้นบ้าน จูลี่เลยเอารถขึ้นบ้านมานำ รายงานอากาศว่า บ่ายนี้ ช่วงบ่าย หิมะสิลงอีก เดี๋ยวถ้ามาลุ้นอีกเทื่อนึงค่ะ ว่ามันสิลงหลายหรือบ่หลายเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ ปู้น หลังบ้านค่ะ อุ้ย จมหิมะ น้ำหนักเกินค่ะ น้ำหนักเกิน เหยียบหิมะ ล้มลงหิมะค่ะพี่น้อง โอ้ย ช่วงนี้กินหลายโพดค่ะพี่น้อง น้ำหนักเลยเกินค่ะ น้ำหนักเลยเกิน ย่างนำหิมะ ล้มลงหิมะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ <laughs> ที่จริงก็บ่แม่นหัวก็เกินช่วงนี้ดอกค่ะ เกินมาแต่โดนแล้วล่ะค่ะ น้ำหนักก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ เว้าเล่นเว้าหัวซะละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะ จูลี่ก็มาทักทายพี่น้อง ทักทาย เซฮัลโหลพี่น้อง ย้านพี่น้องลืมเนาะค่ะเนาะ <laughs> ซั่นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์นะคะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หิมะหรือแม่นน้ำย้อยพี่น้อง <laughs> ไปละค่ะ บ๊ายบาย